ไผู้โดยสารโปรดทราบที่นี่สถานีบ้านโตงที่นี่สถานีบ้านโต่ท่านพาจะอยู่ด้านซ้ายของขบวนรถไฟเรามาระวังอันรายจากที่สูงจากขบวนรถและโปิดตรวจสอบทของสภาพะของท่านที่เรียบร้อยปอดหรือลงจัดขบวนรถไฟค่ะ ขรบวนรสอบเท era, ี s, s ่ยสถานีบ้านโป่งในทางขวัที่สองขณะนี้เป็นขบวนรถเกลืที่เศ็ขกระบวนที่สี่สาต้นทางสถานีกลางรุงแคทิวัดสุดปลาทางสถานีสุราษฎร์ธานีกระบวนรถเที่ยวนี้เมื่อออกจากสถานีบ้านโป่งไปแล้วได้หยุดรับส่งผู้โดยสารที่สถานีราชบุรีสถานีเพชรบุรีสถานีหัวหินเป็นสถานีต่อไปตามลำดับค่ะ สถานีบ้านโป่งอุทยานของการรถไฟแห่งประเทศไทยของคุณผู้โดยสารที่ท่าที่ใช้บริการของการรถไฟหรการเดินทางขอให้ผู้โดยสารทุกท่านเดินทางจุดจุดหมายปลายทางโดยสวัสดิภาพและหวังเป็นอย่างยิ่งว่ามีการเดินทาง รขบวนรถที่กำลังจะเข้าสู่สถานีบ้านโป่งในชานชลาที่หนึ่งเป็นขบวนรถธรรมดาขบวนที่252ต้นทางสถานีประจวบคีรีขันธ์สุดปลายทางสถานีทนบุรี